สวัสดีครับ ผมมิ้นจาก MyDigitalPartner วันนี้จะมาให้เคล็ดลับเพิ่มเติม หลังจากที่เราเพิ่ม User ให้เขาเข้ามาช่วยดูแล Property นะครับล็อกอินเข้ามาใน Google Analytics แล้วสามารถเห็นสถิติข้อมูลของเราได้คำถามก็คือ แล้ววันหนึ่งเราอยากจะเอาเขาออกไปนะครับคำถามคือทำยังไง เราคลิกตรงนี้ไม่เห็นมีเมนูไหนที่เขียนว่า delete เลยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ เราจะกดคำว่า admin เหมือนเดิม แต่ตอนที่เพิ่มเนี่ยเราเพิ่มเข้าไปในเลเวลของ user ภายใต้ property นะครับ ตอนที่ลบเราจะไปในเลเวลที่สูงขึ้น ภายใต้เลเวลของ account นะครับ เลือกที่ user เหมือนกัน ในเลเวลของ account เนี่ยเราสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ได้หลาย ๆ เว็บนะครับ ในกรณีนี้นะครับ user คนนี้ครับผมจะแก้สิทธิ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมไม่แก้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ย ผมจะกด delete ก็กดลบ account เขาทิ้งไปได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับ user คนเดิมล็อกอินเข้าไปใน Google Analytics ก็จะไม่เห็นสถิติเว็บสถิติเว็บไซต์ของเราที่เราเคยให้สิทธิ์เขาไป กด delete นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการ delete account user ออกจากระบบ Google Analytics ขอบคุณมากครับ